งั้นออกมา
แดดร้อนอ่ะ
ที่ไหน
หาดทรายงาม แดดร้อนมาก ไม่ชอบ
เด็กบางคนไม่ชอบลงทะเล ไม่ชอบแดดร้อน
อวตารสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
เลือกทำอะไรครับ
วันนี้หนูมาที่ไหน
ฮะ
มาเล่นทรายนะครับอ่ะสู้
มาเล่นทราย ไหม
ไม่ไม่มีปู
ไม่มีปูเหรอ เจอปูไหมเตอร์ เมฆจะมาแล้วนะ แล้วมุมเนี้ยสวย เห็นเกาะด้วย ไปไหนเตอร์
เต่า
ไปดูเต่าไป เออ
เต่าอยู่
ยี่สิบบาทเองอะน้ำ
ว่าถึงที่เต่าอยู่
ทะเลสวยดิ
ว่ามาถึงที่เต่าอยู่
ใช่ลูก อันนี้เป็นศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลของกองทัพเรือ อยู่ที่สัตหีบ
อ่ะดีมาก
ดูนายนี่อะไรเต่าน้อยใช่ไหม
อ่ะตาต้าอย่าพึ่งนะ
<laughs> ไม่มองกล้องเลย ใครมันไม่มองกล้องเนี่ย ใครไม่มองกล้องเนี่ยฮะ หนูใช่ไหม
อ่ะเรียบร้อย
มีเต่ามะเฟืองยักษ์ใช่ไหม
เออเต่า
อ่ะไปนั่งไปนั่งนะถ่ายรูปให้
ขึ้นขึ้นหลังเต่าไหม
ไป
ปีนได้ไหม เอาเอาเอาค่อยๆขึ้นไหมเอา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 ปีนนั่งไหนจะนั่งไหนนั่งนี้ไหม นั่งหัวเต่าเลยไหม <laughs> ถ่ายรูปกับเต่าหน่อย มาเดินขึ้นไปทางนี้ลูก เดินขึ้นทางนี้ เห็นเต่าไหม นี่ไงเต่าว่ายน้ำอยู่ เต่าว่ายน้ำอยู่ หนูเห็นเต่ายัง
เต่า เต่า
ไปมีที่นั่งเยอะค่อยๆเดินนะ เต่ายังไม่มาเลยเตอร์เตอร์ เต่าไปไหนหมดนะ มาแล้วได้ไงเตอร์เต่า เต่ามาแล้ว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 ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ เตอร์นี่เต่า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  เต่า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  เอาบอกให้ถ่ายรูปให้ลูกเลยดิ เออเต่าเต่า เต่าโดดกินหัวแล้วเตอร์
เอาไปยืนไปยืนเร็วหนูไปยืนเก๊กก่อนเร็ว
ยืนถ่ายรูปกับเต่าก่อนลูก
เก๊กก่อน
โรงอนุบาลเต่าทะเล
ว่าว่ามันเป็นเต่า
ได้มันเป็นเต่า นี่เตอร์ลูกเต่านี่เห็นไหม เห็นไหมลูกเต่าตัวนิดเดียวเอง
ไม่เต่า
เต่า เห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวตกลงไปปีนทำไม โอ้ลูกเต่าลูกเต่า
มันเป็นเต่า
เต่าทะเล ตัวน้อย ไปถ่ายรูปเต่าให้หนูดูไง
มามา
เอาเอาเอา
จะทำอะไร
เต่าว่ายน้ำไงลูก
จะมันทำไม
ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเล อันนี้ยังของปลอมอยู่ใช่ไหม ของจริงมันอยู่ข้างนอก
เต่าเยอะ
เออ อันนี้เป็นเต่าปลอมลูกเป็นเต่าสตาฟครับ
เต่า
เออเต่าสตาฟมีเต่าอะไรบ้างเต่าตะโนกเต่ากระ มีเต่าตะโนกเออเต่าตะโนก
ตัวใหญ่มากเลยเนาะ
เต่าตะโนก
ลักษณะขอบเขตเชื่อมต่อกัน
เขาที่เต่ากระ
เตอร์ดูตัวนี้สิ
โอ้นี่เป่ามะเฟืองแน่เลย
ใหญ่ไหม ใหญ่ไหม ชอบไหม
เต่าเยอะเลย ปลาเก๋า
อาปาเขาอาปาอาปาอยู่ข้างบน
มีปลาอยู่ข้างบนด้วยเหรอ แล้วปลาอะไรปลาฉลามปลาแอบอยู่เห็นไหม
มันจะย้ายมันแอบ
แอบนอนอยู่สองตัว
อาปา
ปลาเก๋าดูปลาเก๋ามันมองอยู่เต้ย
อาปา ปาปาปาเขาว่าเรามองทีนี้อาปาไทย
อืมปลาฉลามแอบอยู่ตรงนั้น
ไม่ใช่เลย ไม่ได้
อะไร คอนโด
เปลี่ยนที่พักครับคืนนี้ที่พัทยา มีห้องครัวด้วย อยู่ข้างนอกครับ
ครับ
มีภายในห้องก็มีอุปกรณ์ครบเลยนะครับเครื่องครัวไมโครเวฟก็มี
มีกระทะมีหม้อด้วยนะ
มีกระทะมีหม้อด้วย
ฮะ
นี่นี่กระทะมีหม้อด้วยนะหม้อ
กระทะหม้อหุงข้าวหม้อกระทะจานแก้วจริงๆมาอยู่นานได้เลยนะ มาอยู่นานๆเป็นเดือนๆจากราคาประมาณน่าจะราคาเต็มห้องนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า จองมาใน Booking ได้ราคา สี่ร้อยห้า บาท แล้วถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์มันเกือบห้าร้อยแต่พอเป็นเป็นศุกร์เสาร์มันจะเกือบห้าร้อยใช่ปะแต่พอวันนี้วันอาทิตย์สี่ร้อยห้าบาทฟินมากเดี๋ยวดูก่อนนะ ว่าจะมีที่ไหนถูกกว่านี้อีกหรือเปล่า
ถูกมากครับ มองเห็นทะเลด้วยนู่นไกลๆนู่น จากโรงแรมฮิลตันฮิลตันดาววิว อันนี้ห้องน้ำ นอนนอกข้างนอก ไม่ได้เดี๋ยวสัตว์เล็กกวน ไปเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกัน
ไปว่ายน้ำแต่เปลี่ยนใจมาสนามเด็กเล่นก่อนตัวเล็กเขาเล่น เตอร์ ไปเร็วพาไปดูของเล่นหน่อยของเล่นอยู่ตรงไหน อ่าไปไปดูซิมีอะไรบ้าง
ลมแรงครับข้างบน เสียงลมดังมาก
อากาศดีอยู่
ดูลูกสิ เล่นอะไร อ้าวเตอร์มันแตกเหรอลูก ระวังนะ สไลเดอร์ได้ไหม อ่ะตกมาเลย
เนี่ยเนี่ย เนี่ย ทำไป ดูดูได้ด้วย ป๊าป๊า
มาเล่นน้ำกันครับ นี่เล่นน้ำ เสียงจะดังหน่อย ลมแรง ไปไหนเตอร์ไปไหนลูก นะ
ไม่ให้มาดู
ให้ป้าเดินตรงนี้เนี่ย
มาเดิน
อ่ะไม่เดินแล้ว ระวังตกไปนะลูก ปากกาเองครับ ครับ แย่งห้องเก็บ ห้องเด็กครับ เตอร์เล่นอะไร เอ็กซ์ โอ อ่ะลูก
เกิดเขา
ฮะมา ฮะ
วันนี้วันเกิดเขา สามสิบสิงหา วันเกิดเขา
แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
ยังไม่มีเวลาเป็นของตัวเองเลย
เหมือนได้ระบายนะ เตอร์เตอร์ไป หนูอยากไปไหนต่อ ฮะ ไปเราไปกินเค้กกันดีกว่าซื้อเค้กให้มากันดีกว่าเร็ว ฮะ ไม่ซื้อได้ยังไงล่ะวันนี้วันเกิดมาแล้วเป่าเค้ก Happy Birthday กันนะ ไม่เป่าได้ไง ฮะ
ไม่อยากเป่าเค้ก
มามาลูกบอกว่าลูกจะเป่าเค้ก
วันเกิดเขา เขาไม่เคยให้ใครเป่า แล้วเขาก็ไม่ให้เป่าด้วย
อ่ะเดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นวันนี้ เต้ยไปดูพี่สาวเต้นดีกว่าไหม
ไม่ให้เต่า
ถ้าเช้าเราขึ้นห้อง
ไปขึ้นห้องกันดีกว่าไป